สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำแหน่งหนึ่งในสายงานสาธารณสุขที่อาจจะไม่ได้อยู่หน้างานเจอกับคนไข้โดยตรงนะครับ แต่สำคัญมาก
ค่ะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ เราจะใช้ข้อมูลจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง รหัส 4607 มาดูกัน ว่าจริง ๆ แล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
อ๋อค่ะ เอกสารตัวนี้เหมือนเป็นคู่มือเลยนะคะ บอกหมดเลยตั้งแต่ลักษณะงานทั่ว ๆ ไป ความรับผิดชอบหลักๆ
ครับ
คุณสมบัติที่ต้องมี หรือแม้แต่ทักษะความสามารถที่ต้องการทั้งระดับปฏิบัติงานที่เป็นระดับเริ่มต้น
ครับผม
แล้วก็ระดับชำนาญงานที่มีประสบการณ์มากขึ้น วันนี้เราก็คงจะมาเจาะลึกกันว่าแก่นของตำแหน่งนี้คืออะไรสำคัญยังไงนะคะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ ตัวหน้าที่หลักๆ เลยของเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่คืออะไรครับ
ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการทำงานในห้องปฏิบัติการ หรือที่เราเรียกกันว่าห้องแลบนะคะ
อ๋อ ครับ แลบทางการแพทย์
ใช่ค่ะ งานก็จะเน้นพวกการตรวจวิเคราะห์ต่างๆ ค่ะ ทั้งที่เกี่ยวกับโรคโดยตรง อย่างการตรวจหาเชื้อ ตรวจเลือด ปัสสาวะ หรือตรวจชิ้นเนื้ออะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็มีงานด้านสาธารณสุขด้วย อย่างตรวจคุณภาพน้ำคุณภาพอาหาร หรือเฝ้าระวังโรคระบาดค่ะ
โห ฟังดูครอบคลุมเหมือนกันนะครับเนี่ย หมายความว่าผลตรวจจากตำแหน่งนี้ก็คือมีผลกับการตัดสินใจของหมอเลย
ถูกต้องค่ะสำคัญมาก ความแม่นยำนี่คือหัวใจเลย เพราะฉะนั้นงานก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวอย่างส่งตรวจ
อืม
เตรียมสารเคมี น้ำยา หรืออาหารเลี้ยงเชื้อต่างๆ ให้ได้มาตรฐานเป๊ะๆ
ครับ
รวมถึงต้องดูแลใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่บางทีก็ซับซ้อนนะคะ ให้มันพร้อมใช้งานตลอดเวลา
แล้วต้องบันทึกผลรายงานผลด้วย
ใช่ค่ะ ต้องจดบันทึกแล้วก็ทำรายงานผลให้ถูกต้องชัดเจน
ฟังดูต้องละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ แล้วความต่างระหว่างระดับปฏิบัติงานกับชำนาญงานเลยครับ มันต่างกันตรงไหน
ระดับปฏิบัติงานก็จะเน้นที่การทำงานตามขั้นตอนตามมาตรฐานให้ถูกต้องแม่นยำเป็นหลักค่ะ
ครับ
ส่วนระดับชำนาญงานเนี่ยนอกจากงานจะซับซ้อนขึ้น ก็ต้องใช้ประสบการณ์เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย
อ๋อ
อาจจะต้องมีแบบว่าช่วยสอนงานน้องๆ แนะนำหรือตรวจสอบผลให้ แล้วก็มีการประสานงานกับข้างนอกมากขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้เรื่องคุณสมบัติบ้างครับ คนที่จะมาทำตำแหน่งนี้ต้องเรียนจบอะไรมาครับ
ต้องมีวุฒิที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ อาจจะเป็นปวช
ครับ
หรือสูงขึ้นมาหน่อยก็ ปวท อนุปริญญาหลักสูตร 2 ปี
อืม
หรือ ปวส อนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ในสาขาที่เขาระบุไว้นะคะ อย่างวิทยาศาสตร์การแพทย์ เทคนิคการแพทย์ เคมี ชีวะ
ครับ
หรือสาขาอื่นที่ทางกพเขารับรองว่าใช้ได้กับตำแหน่งนี้
อ๋อ คือไม่ได้จำกัดแค่เทคนิคการแพทย์ตรงๆ แต่สายวิทย์พื้นฐานก็มาได้ถ้ากพรับรอง
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างเปิดกว้าง แต่แน่นอนว่าวิชาที่เรียนมาก็ต้องสัมพันธ์กับงานที่ทำนะคะ
แล้วระดับชำนาญงานล่ะครับ ต้องมีประสบการณ์เพิ่มด้วยไหม
ส่วนใหญ่ต้องมีค่ะ อย่างถ้าเริ่มจากปวช หรือปวท เนี่ย ก็อาจจะต้องมีประสบการณ์ทำงานด้านนี้มาแล้วประมาณ 5 ปีขึ้นไปค่ะ
ครับผม นอกจากวุฒิแล้ว ความรู้ทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นล่ะครับ
ก็ต้องมีความรู้เรื่องกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานในห้องแลบนะคะ
ครับ
ความรู้เรื่องการจัดการข้อมูล การใช้คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็สำคัญ แล้วก็ทักษะการสื่อสาร การนำเสนอผลพวกนี้ก็ต้องมีค่ะ เพราะต้องรายงานผลให้คนอื่นเข้าใจ
ในเอกสารเห็นมีพูดถึงคำว่า สมรรถนะด้วย อันนี้มันคืออะไรครับ
สมรรถนะหรือ competency เนี่ย คือมองไปที่คุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่จำเป็นในการทำงานให้ดีค่ะ
อ๋อครับ
สำหรับตำแหน่งนี้ที่เน้นๆเลยก็เช่น การมุ่งผลสัมฤทธิ์คือตั้งใจทำงานให้เสร็จให้ได้ผลดี
ครับ
การยึดมั่นในความถูกต้องจริยธรรม อันนี้สำคัญมากกับงานสุขภาพคน แล้วก็การทำงานเป็นทีม การบริการที่ดี พวกนี้เป็นสมรรถนะหลักๆ ค่ะ
มีสมรรถนะเฉพาะสายงานด้วยไหมครับ
มีค่ะที่สำคัญเลยคือ การคิดวิเคราะห์เพื่อประเมินผลตรวจต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง
อืม
ความละเอียดรอบคอบ ความถูกต้องของงาน อันนี้ย้ำอีกทีว่าสำคัญสุดๆ ในแลบแล้วก็การหมั่นหาความรู้ สั่งสมความเชี่ยวชาญ เพราะวิทยาการมันไปเร็วมาก ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่ ถึงจะทำงานอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้เจอคนไข้ตรงๆ
ค่ะ
แต่ก็เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อความถูกต้องแม่นยำในการวินิจฉัยโรคการควบคุมโรคต่างๆ ผ่านงานในห้องแลบ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เป็นตำแหน่งที่ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่ส่งผลกระทบได้เยอะมากจริงๆ
ครับ
ก่อนจบอยากจะฝากให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะว่า จริง ๆ แล้วการทำงานที่เป๊ะที่ใส่ใจของเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ในทุกๆ วันเนี่ย มันช่วยชีวิตคนไข้หรือช่วยปกป้องสังคมจากโรคระบาดได้ยังไงบ้าง
น่าคิดครับ
แล้วก็ในอนาคตที่เทคโนโลยีทางการแพทย์มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก ทักษะอะไรใหม่ ๆ ที่จะจำเป็นสำหรับคนทำงานตำแหน่งนี้บ้าง อันนี้น่าสนใจค่ะ